สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ วันนี้ผมได้เปิดเข้าไปดูใน Facebook ของคุณกนกรักวงศ์สกุลแฟนเพจ ก็พบกับโพสต์เรื่องเล่าของคุณกนก ซึ่งน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับ เป็นยังไงเรามาฟังดูครับ วันนี้ไปคุยธุระแถวรามคำแหง ไปเจอคุณลุงคนหนึ่ง อายุประมาณ แปดสิบ ข่าวว่าแกมีของ เป็นคนมีญาณประมาณนั้น ตั้งใจจะชวนมาออกรายการลายกนก เรานั่งคุยอยู่ที่สวนหน้าบ้านคุณลุง รายล้อมไปด้วยไม้ใหญ่หลายต้น อยู่ๆก็มีงูเห่าตัวเชื่อง เลื้อยผ่านข้างม้านั่ง กำลังมุ่งตรงเข้าตัวบ้าน เสียงลูกหลานในบ้านร้องลั่นเลย แล้วภาพที่ไม่น่าเชื่อก็ปรากฏให้เห็น ลุงลุกขึ้นเดินไปขวางมัน งูเห่าฉกไปที่ขาคุณลุง สองถึงสาม ครั้ง ผมตกใจมาก ไม่รู้ตัวว่าขึ้นมายืนบนเก้าอี้เมื่อไหร่ แต่คุณลุงไม่สะทกสะท้านเลย เฉยมาก ไม่แสดงอาการตกใจ หรือเจ็บปวดใดๆ ลุงเหยียบไปบนหลังงูจนมันเลื้อยหนีไป เรื่องไสยเวทเนี่ย ไม่เห็นด้วยตาก็คงไม่เชื่อ ไม่ประสบกับตัวเองก็คงไม่รู้ ลุงเดินกลับมานั่งคุยกับผม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมพยายามก้มมองดูขาคุณลุง ทุกอย่างปกติ เฮ้ย เป็นไปได้ไงเนี่ย เออ คุณลุงครับ ไม่เป็นอะไรเลยเหรอครับ ลุงถูกงูกัด ลุงถอดสร้อยตะกรุดออกมาวางบนโต๊ะ ผมสัมผัสได้ถึงรังสีแห่งพลานุภาพ เอาไปสิ ลุงให้ จริงสิ ลุงจะให้ผมง่ายๆอย่างนี้เหรอครับ ลุงได้มาเท่าไหร่ ผมขอจ่ายตอบแทนดีกว่าครับ เท่าไหร่ครับลุง ผมรู้สึกอยากได้จริงๆ ลุงยิ้ม ยกน้ำชาขึ้นดื่ม สำหรับคุณกนก ลุงขอค่าครูแค่หนึ่งพันพอ ผมรีบยื่นแบงค์พันบาท แล้วบรรจงรับตะกรุดด้วยสองมือ ต้องมีคาถาอาคมอาราธนาไหมครับ งูฉกขาไม่เข้า ป้องกันงูเงี้ยวเขี้ยวขอได้ถึงขนาดนี้ ไม่มีคาถาอาคมอะไรทั้งนั้นคุณกนก เพราะลุงใส่ขาเทียม <laughs> ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ